ค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ ตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่แปลง P หก นะคะ บ้านสวนคลอง สิบสี่ องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ แปลงชุดพิเศษแปลงเล็กของเราเนี่ยค่ะ นี่คือถนนมาค่ะ อย่างด้านหน้าแปลง P หก นะคะ ไฟฟ้าน้ำประปามาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ ร้อยห้า ตารางวานะคะ แปลง P หก ของเรา ร้อยห้า ตารางวานะคะ ดินเราถมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แปลงถัดไปก็จะเป็นแปลง P ห้า นะคะ P ห้า และ P หก เขาจะอยู่ติดกันค่ะ ร้อยห้า ตารางวาเหมือนกันค่ะ เราขายที่ตารางวาละ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะสำหรับแปลง P ห้า และ P หก นะคะ ตรงนี้ก็ตกแปลงละ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ผ่อนได้ค่ะ ซื้อสดตรงนี้โฉนดพร้อมโอนเลยนะคะ เพราะว่าแล้วก็ซื้อผ่อนนะคะ ผ่อนแค่ สาม ปีพอนะคะ เพราะว่าราคาแค่ หกแสน หน่อยๆเองนะคะ ตรงนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ ธรรมชาติมากๆค่ะ จะอยู่สังจุดสังเกตก็คืออยู่ใกล้กับร้านทำไม้ค่ะ ตรงนี้ค่ะจะมีร้านทำไม้ ตรงนี้ก็จะมีบ้านคนมาอาศัยอยู่เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ P ห้า กับ P หก นะคะ จะอยู่ติดกันนะคะจำนวนตารางวาเขาก็จะเท่ากันนะคะ บ้านสวนคลองสิบสี่นะคะ สถานที่ใกล้เคียงก็ร้านบิทเทิลสวีทค่ะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกแค่ สอง กิโลนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับคาสกาต้ากอล์ฟคลับนะคะ มหาวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซานะคะ ตลาดไม้ดอกไม้ประดับคลอง สิบห้า ตลาดต้นไม้ไก่คู่ มสวองครักษ์ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพ ปั๊มเชล ปั๊มปตทโรงเรียนบ้านคลองใหญ่ค่ะ อนาคตก็จะมีอีเกียและเซ็นทรัลมาลงนะคะสำหรับพื้นที่ตรงนี้ท่านสามารถตรงนี้เป็นพื้นที่บริเวณรอบนอกนะคะของโครงการบ้านสวนคลอง สิบสี่ นะคะ ท่านสามารถขับรถเข้าไปเล่นใน คลองบ้านสวนคลอง สิบสี่ นะคะ เนื้อที่ ยี่สิบสอง ไร่ของเรานะคะเขาเรียกว่าวงเวียนใหญ่นะคะสวนสุขภาพเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ ตรงนี้พร้อมมากค่ะ ไฟฟ้าน้ำประปาดินถมเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่สนใจอยากจะทำบ้านแนวสวนเกษตรนะคะ บ้านพักผ่อนหย่อนใจนะคะ หรือท่านจะมาทำ ลงผลผลิตทางการเกษตรก็ได้ค่ะ เพราะตรงนี้ก็อยู่ใกล้แหล่งชุมชนมีผู้คนเข้ามาอาศัยอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ รีบทักหาเปิ้ลเลยนะคะ เพจขายที่ดินค่ะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด เดี๋ยวเปิ้ลจะพาท่านไปชมในแปลงต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ